GENKI SUSHI เนี่ยจะมีอันนี้ถ้วยชาใช่ป่ะอันนี้คือชาเขียว เป็นที่หยอดอย่างนี้ก็หยอด เดี๋ยวพามันไปกดน้ำตรงนี้ ปึ๊บ โอ้แข็งมากแข็งมาก โอ้มันจะเข้มไปเปล่าอ่ะ
อุ้ยเธอบอกแล้วว่า
ไว้ ปึ๊บพอแล้ว อันนี้คือก็จะมีบริการฟรีครับตรงนี้ ก็จะเป็นผ้าเช็ดมือ โลโก้สวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็นโชยุ ก็จะมีขิงดองแล้วเนี้ยเรากำลังสงสัยว่าสิ่งเนี้ยคือที่ใส่โชยุป่ะที่ มันรองอยู่ใต้เนี้ย ซึ่งบนโต๊ะไม่มีอะไรเราคิดว่าอันเนี้ยมันคือที่ใส่โชยุแน่ๆเลย ถ้าเดี๋ยวรถไฟมาเสิร์ฟอย่างนี้แล้วก็เอาออกนี่แบบนี้ นี่อันนี้คือจานแรกของเรา เบรกป่ะเบรกป่ะ อ๋อใช่ของเราจริงด้วย เธอเอาออกหน่อยเร็ว แซลมอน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  ใส่เข้าไปอ๋อหยอดไม่ได้ต้องกดตรงนี้กดบนฝา ปึ๊บมีกดนี้ ยุบยุบปั๊มมันออกมา อ๋อต้องอย่างนี้ด้วยแล้วก็ปั๊ม สวัสดีครับนี่อยู่ที่ร้านนี่ GENKI SUSHI เป็นซูชิสายพาน นี่อันแรก และนี่คือเป็นแซลมอนเดี๋ยวลองดูก่อนแซลมอนนะ ชิ้นใหญ่อยู่นี่39 บาท อร่อย อร่อยข้าวดี ข้าวมันอุ่นๆเลยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยพอเริ่มเมื่อเขามีเยอะขึ้นอ่ะ ชอบนี่มากเลยอ่ะขิงดอง อุ้ย ขิงดองคือ ดีหอม ขิงดองมาก่อนนี่คือขิงดอง อันนี้ นี่คืออะไรเธอพุงปลาป่ะ
ใช่
ใช่ปลาแซลมอนอันนี้ นะ จิ้มแบบนี้ อร่อย มันน่าจะ59 49อร่อย ไม่แบบที่คนเยอะหอมมาก อร่อยเหมือนแม่จะทำอ่ะน่าเป็นกุ้งหวานเป็นกุ้งหวาน หลุดหลุดข้าวหลุดไปแล้ว ข้าวหล่น เพิ่มข้าวหล่น อร่อย จะหมดแล้วสั่งต่อเหลือนี้ เขาสั่งได้เลยนะ นี่เป็นซาซิมิรวมจะมีเป็นกุ้งหวาน อันนี้เป็นทูน่าแล้วก็เป็นแซลมอน สุดท้ายของเรามา ตรงนี้คือ จุกเข้าไปแล้วอันนี้คือมันปู คว่ำไปแล้ว พอขึ้นมา ลูกก็ยังไม่ได้ถ่าย มันหกหมดแล้ว มันหกอ่ะถ่ายรูปไม่ได้ด้วย กินเลยแล้วกัน ขึ้นมานี่ ดูสภาพ มันล้มมันสูงอ่ะ เดี๋ยว เอามาก่อนมันปูขึ้นมา มันก็จะมีเป็นมันปูข้างในใช่ป่ะแล้วก็ มีเป็นอันนี้ อะไรล่ะ มีแตงกวาญี่ปุ่นข้างในสภาพไม่สวยเลยอ่ะขอโทษทุกคน อร่อย อร่อย หอมมันครีมมี่มากๆต้องกินแล้วเค็มแล้วอร่อย กลิ่นคือกลิ่นปูเลยอ่ะ อร่อยอร่อย ครับผม โอ้ ครับผม อันนี้อัน นี่ครับสั่งผ่านแอปพลิเคชันเราสแกนสั่งให้เราได้มาจะมีQR code ให้เราสแกนได้เมนูนี้มาสั่งจากเมนูอันนี้เลย สั่งได้ที่เรา6ถ้วย มาสั่งนี้ก่อนนี่สั่งอันนี้ก่อนเลยนี่ ที่เป็นลองซูชิอะลองซูชิคือถ้าเรากินครบ350 บาทอะจะได้ฟรี1ชิ้นอันนี้เดี๋ยวไปหักลบกันที่ตรงจ่ายตังค์ เอาเดี๋ยวเลือดเถอะ ไปก่อน เติมปลาแซลมอนบ้างปลาแซลมอนน่ากินมาก คุณไอโร เรื่องอันนี้ ครบ6พอดี รอบนี้ก็300 กว่าบาทเหมือนกันเหมือนสั่งเซตหนึ่งก็มัน300 กว่าบาทอะ6ชิ้นอะ พอเสร็จปุ๊บก็ยืนยันออเดอร์นะครับไปเรื่อยๆซึบ ก็หมุนหมุนหมุนอันนี้อยู่ที่เน็ตแต่ละคนนะ ถ้าสั่งสำเร็จครับก็จะมีติ๊กถูกนี้ว่าสำเร็จ success แล้ว ดูแล้วก็ไปสั่งอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหมใช่
สามารถดูออเดอร์ย้อนหลังได้ด้วยนะ
ไปแล้ว นี่แค่นี้เองง่ายๆมาสั่งมาลองกินกันดู ต่อดีกว่าต่อก่อนอันใหม่จะมา น่าจะจำไม่ผิดจำไม่ถูกหาทาง โอ้ อร่อย มัน หอมกลิ่นแต่ว่าน่าจะใช่เป็นปลากระพง หอมมากหอมมาก แล้วก็มีแก้มไปนะนี่ อันนี้คือหัวไชเท้าใช่ หัวไชเท้าคือหวานมาก เออ หัวไชเท้าหวานมาก ต่อด้วยสิ่งนี้ นี่คือแซลมอน พื้นฐานของการกินซูชิของประเทศไทยเราแซลมอน ต้องมีต้องมา อร่อย อร่อยกุ้งหวานนี่คือกุ้งหวานตัวใหญ่นะกุ้งหวานดูดิ ตัวใหญ่เลย จิ้มโชยุสักหน่อยหนึ่ง นี่ หางเหรอหางก็หาง นักหล่น กุ้งหวานก่อน เลยนะสดแต่ไม่หวานมากเท่าไหร่ อร่อย ชา ชานี้ก็ดีนะชาเขียว อร่อย เดี๋ยวรอเซตถัดไปถ้าทำไมมาพอดี อ่ะ เอ ถัดไป มาแล้ว อ๋อนี่ลองมา นี่คือสิ่งที่กิน350เราได้ฟรีนี่คือลอง นี่จะเป็นหอย เชลล์ใช่หอยเชลล์ scallop หอยเชลล์โอตาเตะมาทุกภาษาเลยหอยเชลล์ scallop โอตาเตะ ทุกอัน อันนี้น่าจะอร่อยสั่งมาอันเดียวเหรอ
อ้าวเข้าใจว่ามันมีสองชิ้นว่า
เหรอ ขอลองสิ่งนี้เลยดีกว่านี่ อันนี้ จะหล่นไหมกลัวหล่นอ่ะขอนี้ก่อน นี่ ดูความรองความยาวของมันดูดิ คนเดียวดิ ของเขา แซลมอนรอง กินหมดภายในหนึ่งคำเดี๋ยวห่อกันห่อต้องห่ออย่างนี้ นี่ จับม้วนให้มันเป็นโล อย่างนี้ กิน โอ้ยนี่ อร่อยเลยเขาสั่งลองมาเพิ่มดิ อร่อย เดี๋ยวแนะนำสั่ง ตามเมื่อกี้69 บาทหรือ79อ่ะ ดีมาก แล้วก็ตบด้วยขิงดองสักหน่อย ดี งามอร่อยนุ่มหวานไม่คาว ดีเธอกินจะกินมาชูด้วยชูด้วยของเธอ ให้อ่ะก็ให้ไหม อ่ะคืออะไรนะอันเนี้ย
โอตาเตะ เดี๋ยวแป๊บนึง
จิ้ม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 
ขอกัดครึ่งเดียวได้ปะ
ทำให้หมดเลย
อืม
นี่คือ ต้องสั่งให้เขาแล้วแหละนะ ไงเป็นไงเต็มปากเลย
โอ้มันพูดไม่ได้มันเต็มปาก
อร่อยนะ
อร่อยเนื้อนุ่มมากเลยอะหวาน
จะหวาน เนาะ
อยากกินแบบคราวนี้
หมดแล้วนี่หมดเที่ยงรอของมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ รายการเนื้อ US อันละ49 บาท น่ากินนะนี่อันนี้คือ ซูชิหน้าเนื้อย่างหรือเนื้อ US น่ากิน หอมข้างล่างมีสาหร่ายให้ด้วยนะห่อสาหร่ายไหมเสร็จสับเลย รอยการใช้มือหยิบมากเลยอ่ะ นี่ไงล่วงแล้วไงนี่นี่ก็ได้นี่ หอม หอมมากอร่อย หอมมากสุดๆ แล้วเป็นงานของตาเนี่ย แซลมอนซอส spicy ครับ แซลมอนบนซอสเมนไต เมื่อกี้ลืมถ่ายรูปเลยเธอ ข้างหลังเอาเหรอ รูปอันนี้เดียวเหรอ เนาะ กลิ่นเนื้อคือจัดมากอ่ะ อร่อยแต่ว่า ออกเค็มเค็มนำแบบเค็มเลย เค็มแบบเค็มญี่ปุ่นของเขาไม่เคยของเขาไม่เค็มไม่เหนียวเลยนะ นี่ เป็นแซลมอน burn ซอสเมนไตก่อน ของเราอีกอันหนึ่งของแป้งนี่ ซอสเมนไตก็อร่อย หอมมัน เขามีที่ข้าวด้วยแหละข้าวเขาดี คุ้มค่าต่อการกินร้านนี้ อันนี้ สไปซี่แซลมอน ข้าวที่แซลมอนก็ หอมหอมมาโยแล้วก็ หอมมากๆ อร่อยอร่อยอร่อย ตอนนี้ก็หมดไป12จานแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ขึ้นมา คอมพิวเตอร์โทรมา ของเอสเอส นี่สั่งเพิ่มรอบที่3สั่งได้ทีละ6จานเดี๋ยวเราถ่ายสั่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เท่ากับว่าคนละ6ชิ้นละ อันนี้ไหม เอาฮามาจิซูชินะอันหนึ่ง69 บาทตัวนี้ฮามาจิซูชิ1อัน69 บาท กินปลาไหลไหมเดี๋ยวเอาปลาหมึกไหม
ได้แล้วแต่
หมึกไหม นี่แล้วก็เอาทาโกะ อันนี้ทาโกะปลาหมึก อ๋อมันเป็นซอสอ่ะมันไม่แบบไม่มีซอสหรอ มีทาโกะเป็นหนวด เอาเป็นนี่กันซอสเมนไทโกะนะทาโกะซอสเมนไทโกะมีคู่ถูกดี เอานี่ไหม อีกแบบหนึ่งเป็นเนื้อ มีอันนี้ เป็นเนื้อ US เหมือนกัน แต่ว่าตัวเล็กอันที่เรากินเป็นตัวใหญ่ 59 บาทนี่39 บาท แต่59น่าจะคุ้มกว่าป่ะเพราะ59มันมีนี่ด้วย59มันมีสาหร่ายด้วย ด้านล่างก็เป็นโลนะใครชอบกินโลก็กินโลแบบนี้ได้ ชอบโลทั้งหลาย อุ้ยโลนี่ถูกดีเนี่ย โลแซลมอน6ชิ้น69 บาท หรือใครสายอิ่มอ่ะกินนี่นี่ สาหร่ายญี่ปุ่น39 บาท2ชิ้น โอ้
มีอูนิด้วยนะ
นี่ปะเปาะ อูนิหมด
มีเป็นข้าวกับเต้าหู้อะ
เอาเต้าหู้ดีกว่าเอาเต้าหู้มาตัดกำลังหน่อย ขอเต้าหู้ตัดกำลังสักอันหนึ่งเต้าหู้เนี่ยตัดกำลังได้ดีมากๆเลยนะ เอานี้วันนี้น่ากินมันคือ อินาริ spicy ทูน่า เอาหนึ่งอันเอาอะไรไหม อะไรเพิ่มดีนะ เอาแซลมอน burn ไหม ที่เป็น อาลู อาบูริ เอบูริ black pepper fresh salmon เอาไหม มาก็ได้นี่ fresh salmon อัน มากุโร่ไหมเธอจะเหม็นไหม ลองไหมเอามากุโร่มา คู่หนึ่ง39 บาท5และได้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเอาอะไรดีเอา แซลมอนมากิไหม
อันไหนอ่ะ
นี่ไงแซลมอนมากิ แล้วก็เอาเป็นแซลมอนมากิ69 บาท ไปกดสั่ง6รายการ310 บาท มาแล้วมาแล้วขายไม่ทัน มา2อันแล้วรออีก ของเรามาครบยังอ่ะ จำไม่ได้เลยอ่ะ มันมาจอดพอจอดเสร็จปุ๊บพอเราหยิบเสร็จมันก็จะวิ่งไป ไปแล้ว รอบที่3มาแล้วนี้เป็นทูน่าหรือมากุโร่นั่นเองครับ อันนี้ ชื่อมันชื่ออะไรนะ ฮิอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ทีไอปลากระพงเนี่ยจำไม่เคยได้ ฮามาจิฮามาจิ แล้วก็อันนี้ตัวตัดกำลังของเราเราชอบเต้าหู้มีข้าวอันนี้เป็น spicy แซลมอน หอมมาก เริ่มจากอะไรก่อนเดียว เอา นี่ก่อนทูน่า หอม
เอาไหม
ไม่หอมเขาหรอ
แสดงว่าก็นิดนึงอะ
ต้องมีนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องหอมมาก อร่อย เนี้ย เอาติกินแบบ อร่อย มีความเปรี้ยวนิดๆข้างใน แล้วซูชิเนี่ยไม่มีวาซาบิเลยนะข้างใน ต้องใส่เอง อร่อย
อะไรอีก
อันนี้อันใหญ่เบิ่ม ใหญ่จริงนะกินหมดไหมเนี่ยคำหนึ่ง
ไม่แบ่งหน่อยเหรอ
เอาแบ่งหรือแบ่งครึ่ง มาใหม่จองแล้ว น่าใช้กล้องให้เห็นในรถไฟด้วยเนาะ
ไม่เอาหันข้างตัว
เอาแบ่งโอ้เลอะ
ก่อนเลย
เดี๋ยวหล่น แบ่งครึ่งด้วยโดนมาครับแบ่ง ข้างบนเหมือนเป็นพริกเลยอะ
ใช่เป็นพริก
นะ
แบ่งออกหน่อยแบ่งออกหน่อย เดี๋ยวเผ็ด คือเราไม่กินเผ็ดนะเนาะโอ้เผ็ด ขอแกงชิมหน่อย โอ้โหดี39 บาทโอ้เผ็ดเผ็ดมาก เผ็ดแบบเผ็ดมากเลยอ่ะ โอ้ขนลุกขนลุก หมดตั้ง อร่อยเผ็ด
กินพริกถูกเลย
อร่อย อ่ะ ไม่เผ็ดขนาดนะคือเราไม่กินเผ็ดอะยังเผ็ดพอได้ไม่ขนาดนั้นแบบแซ่บๆอะ แซ่บๆเลยเธอ หอม หอมไม่เผ็ดแซ่บเลย อ้ำอ้ำเอ้ยอ้ำอ้ำ ลองไหมลองไหมเอาถ้วยลอง เผ็ด เผ็ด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  โอ้ยังไม่ใส่นี่ โอ้เผ็ดเจอร้อน เผ็ดเจอร้อนไม่ไร เผ็ดแต่อร่อยจริงอร่อยจริง มาใหม่ก็จะเป็นนี้ อ่าหล่นไหมหล่นไหม เป็น แซลมอนมากิ อันนี้ จะเป็นปลาหมึก เป็นหมึกเมนไตซอส แล้วก็ แซลมอน อ๋อเผ็ดเผ็ดเนาะ มา กิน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 กันดีกว่า จะเผ็ดไม่ไหวแล้ว นี่อันนี้คือ หมึก หมึกไม่เหนียว นุ่มนุ่มด้วยมันไปก็หอมมากๆมันไปเขาไม่จะมันๆอร่อย อร่อย ลองจิ้มเลย เอามา ทูน่าอันนี้น่าเป็นเมนไตเหมือนกันมั้งจำไม่ผิด เมนูนะ ขอเคลียร์ปากก่อน ก็อร่อย ก็เป็นหมูมาโยอ่ะ อร่อยหรอ69 บาทได้6 ชิ้น ตกชิ้นละ 10.9 บาท 11 บาทอ่ะ ดูเราต้องสั่งซูชิดีกว่า ตอนนี้มันยังมีกลิ่นสาหร่ายกวน เธอสั่งของหวานไหม อ้าวเหรอ มันก็หมดแค่นี้แหละไปจ้าบ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ